สมุทรปราการ จังหวัดใกล้กรุงเทพสถานที่ตากอากาศของคนเมืองกรุง ที่นี่เนี่ยมีทั้งร้านอาหารและคาเฟ่หลากหลายสไตล์ วันนี้ tripgether ได้รวบรวม สิบห้า ร้านอาหารและคาเฟ่สมุทรปราการ list ร้านสวยอัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้ทุกคนได้ตามไปเช็คอินกันแล้ว จะมีร้านไหนบ้างตามไปดูกันเลย มอเกนร้านอาหารริมทะเลสมุทรปราการที่โดดเด่นด้วยการนำเอาวิถีชีวิตของชาวมอเกนมาบอกเล่าผ่านการตกแต่งร้าน บวกกับบรรยากาศสุดชิลริมทะเลที่สามารถให้อาหารฝูงนกนางนวลได้อีกด้วย ในส่วนของอาหารที่นี่จะเน้นเป็นอาหารทะเลสดใหม่ทุกจาน แถมรสชาติจัดจ้าน ใครมองหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆ ขอแนะนำที่นี่เลย เพลินคาเฟ่บางปู คาเฟ่สุดน่ารักที่มีความมินิมอล มาในสไตล์บ้านแถบยุโรปที่มีทั้งโซน outdoor และ indoor มีไฮไลท์เป็นสวนดอกไม้ที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามฤดูกาลให้ได้มาถ่ายรูปเก็บภาพประทับใจกัน แนะนำให้มาช่วง สี่ถึงห้า โมงแสงกำลังสวยเลย และในส่วนของเมนูก็จะมีทั้งของหวาน เครื่องดื่มและอาหารแบบจัดเต็ม เลอเลิศคาเฟ่ตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกับร้านอาหารครัวบุญเลิศบางปู ภายในร้านตกแต่งได้อย่างหรูหรา ผสมผสานกับความเป็นยุโรป และเสริมบรรยากาศสบายๆด้วยโทนสีสุดอบอุ่น ในส่วนของเมนูอาหารก็จะมีทั้งเค้ก บิงซู เครื่องดื่ม และอาหารสไตล์ฟิวชั่น แถมมีรางวัลมิชลิน การันตีความอร่อยอีกด้วย ชอช้าง ร้านอาหารและคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในตลาดนัดเรือบิน ตัวร้านตั้งอยู่ริมน้ำที่มีให้เลือกหลากหลายโซนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโซน camping outdoor ริมน้ำ indoor ที่เป็นคาเฟ่ เมนูอาหารของที่นี่ก็จะเน้นเป็นอาหารไทย รสชาติจัดจ้าน เครื่องแน่น จานใหญ่ นอกจากนี้ก็ยังมีทั้งขนมหวานและเครื่องดื่มให้บริการอีกด้วย BABE by Coffee I Need You คาเฟ่สุด homey ที่มาในสไตล์นอร์ดิกผสมผสานกับความวินเทจและญี่ปุ่น ภายในร้านมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ มีกระจกบานใหญ่ที่ทำให้ได้แสงธรรมชาติกันแบบเต็มๆ เมนูเครื่องดื่มส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกาแฟที่มีเมล็ดให้เลือก พร้อมกับความ create แต่ละเมนูแบบจัดเต็ม นอกจากนี้ก็ยังมีทั้งเบเกอรี่และอาหารให้บริการกันอีกด้วย Lek House Cafe and Restaurant คาเฟ่และร้านอาหารย่านบางบ่อที่มีการตกแต่งแบบหลากหลายสไตล์ มี สาม โซนหลักๆ คือโซนห้องญี่ปุ่น โซน indoor และโซนไฮไลท์อย่างโซน outdoor กลางสวน เมนูอาหารของที่นี่ก็จะเน้นเป็นอาหารไทย และก็ยังมีทั้งของหวาน เบเกอรี่ เครื่องดื่มทั้ง non-coffee และแบบ coffee แถมที่นี่เขายังรับจัดเลี้ยงที่มีให้ทั้งอาหารสถานที่เรียกว่าจบครบเลย ใครหาที่ปาร์ตี้กินเลี้ยงบริษัทแบบ private ต้องเก็บที่นี่ลง list ไว้ได้เลย ระเบียงทะเล ร้านอาหารวิวสวยย่านบางปู ที่ location ดีมากๆ สามารถเห็นวิวพระอาทิตย์ตกไปพร้อมกับบรรยากาศดีๆ ลมเย็นๆ และภายในร้านก็จะมาในสไตล์เรือนไทย ที่ผสมผสานความ modern ได้อย่างลงตัว และในส่วนของอาหารก็จะเน้นเป็นอาหารทะเลที่คัดสรรวัตถุดิบสดใหม่ คุณภาพแน่น การันตีความอร่อยด้วยรางวัลมิชลินไกด์อย่างเมนูปูทะเลผัดซอสไข่เค็มที่บอกเลยว่าใครมาแล้วต้องลอง วินเทอร์สวีท คาเฟ่ คาเฟ่สุดน่ารักที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น เน้นใช้โทนสีขาว เหลือง น้ำตาล มาตกแต่งได้อย่างลงตัว ซึ่งตัวร้านจะมี สาม ชั้นและแบ่งออกเป็น สาม โซน ที่มีมุมถ่ายรูป สวยๆ ไม่ซ้ำกันเลย ในส่วนของเมนูก็จะมีทั้งเบเกอรี่ เค้ก และเครื่องดื่มให้เลือกกันอีกเพียบ LMD ร้านกาแฟสาย specialty มาในสไตล์ modern loft สุดชิค ที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์คั่วกาแฟระดับประเทศ นอกจากจะมีเมล็ดกาแฟให้เลือกเยอะแล้ว ที่นี่เขายังรับคั่วกาแฟสำหรับร้านอาหารและคาเฟ่อีกด้วยนะ เมนูกาแฟที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเอลนิโยกาแฟผสมชาที่หอมอร่อยลงตัวสุดๆ ใครสายกาแฟก็คือห้ามพลาดร้านนี้เลย อาร์ทิมิส คาเฟ่ คาเฟ่เล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนสุดร่มรื่น ภายในร้านตกแต่งสไตล์ minimal feel ญี่ปุ่น ส่วนเมนูทีเด็ดของที่นี่เลยก็จะเป็นมัทฉะเกรดพิธีการที่เขานำเข้าจากญี่ปุ่น มีให้เลือกกันหลากหลายรสชาติหลายกลิ่น นอกจากนี้ก็ยังมีทั้งเมนูกาแฟ ชานำเข้าจากต่างประเทศ และขนมหวานที่มีส่วนผสมของมัทฉะให้เลือกกันอีกหลากหลายเมนู ขุนน่านคอฟฟี่ คาเฟ่เล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ตึกภายในเน้นใช้สีน้ำตาลและสีดำในการตกแต่ง มีกลิ่นอายความเป็นไทย ผสมผสานกับความชิคได้อย่างลงตัว เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่สายกาแฟไม่ควรพลาด เพราะเขารวบรวมเมล็ดกาแฟที่ได้รางวัลไว้เพียบ แถมยังมีเมล็ดกาแฟให้ซื้อกลับไป drip เองที่บ้านได้อีกด้วย มามูคาเฟ่ คาเฟ่สไตล์ใหม่ที่สามารถมามูและพักผ่อนได้จบครบในที่เดียว ที่นี่มีไฮไลท์ตั้งแต่ทางเข้าร้านที่มีจุดสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันได้เลย ภายในร้านจะเน้นใช้โทนสีสดใส และเมนูของที่นี่ก็จะเน้นเป็นของหวานและเครื่องดื่มทั้ง coffee และ non-coffee ที่สไตล์การตกแต่งไม่ทิ้งความมู เรียกว่ามาที่เดียวได้ทั้งอิ่มบุญและอิ่มท้องเลย แบงค์คาเฟ่ คาเฟ่เล็กๆ ติดถนน เดินทางสะดวก ที่ทางร้านจะเน้นเป็นแบบ take away ภายในร้านตกแต่งสไตล์ loft เท่ๆ มีที่นั่ง สอง ชั้น ส่วนเมนูก็จะมีทั้งเค้ก homemade ที่ทางร้านทำเองทุกขั้นตอน แล้วยังมีเมนูเครื่องดื่มอีกหลากหลายเมนูที่ราคาเป็นมิตรสุดๆ เรือนช้าง ร้านอาหารและคาเฟ่ริมน้ำที่มาในสไตล์บ้านเรือนไทย ตัวร้านจะเป็นแบบ open air ทั้งหมด ซึ่งจากตัวร้านเนี่ยสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกได้อีกด้วย แนะนำให้มาช่วงเย็นบอกเลยว่า feel ดีสุดๆ ส่วนเมนูก็จะเน้นเป็นอาหารไทยแบบต้นตำรับที่รสชาติอร่อยจัดจ้านถึงเครื่องแกงทุกเมนู ไม่แค่นั้นที่นี่เขายังมีส่วนของโฮมสเตย์ริมน้ำให้เข้าพักกันอีกด้วย ที่มาในสไตล์บ้านเรือนไทยสุดชิล มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบ แถมบรรยากาศคือดีมาก ใครกำลังหาร้านอาหารพร้อมที่พักไว้พักผ่อนช่วงวันหยุดยาวขอแนะนำที่นี่เลย บางปู สองสี่แปดศูนย์ ตั้งอยู่ในที่เที่ยวยอดฮิตอย่างสถานตากอากาศบางปู พิกัดอยู่ใกล้ๆกับสะพานสุขตา ที่ดูนกยอดฮิต ภายในร้านจะเน้นใช้โทนสีขาว และมีกระจกรอบตัวร้านทำให้ร้านดูโปร่งโล่งสบายตา ในส่วนของเมนูก็จะมีทั้งเครื่องดื่มแบบ coffee และ non-coffee รวมไปถึงของหวานทั้งเค้กและครอฟเฟิลให้บริการอีกด้วย ใครที่มาเที่ยวบางปูก็แวะเข้ามานั่งจิบกาแฟกันได้เลย จบไปแล้วกับ สิบห้า ร้านอาหารและคาเฟ่สมุทรปราการที่ tripgether ได้รวบรวมร้านสวยๆ มาให้ทุกคนตามไปเช็คอินกัน ใครชอบร้านไหนวันหยุดนี้รีบพุ่งตัวไปเช็คอินกันด่วนๆเลย และครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ tripgether กันด้วยนะคะ